สวัสดีครับ ก็มาพบกับทางสวนคนเกษตรจชตนะครับ คลิปนี้ก็มาบอกเคล็ดลับนะครับ วันก่อนผมได้มาทำการเสียบข้างนะครับ เสียบข้างต้นทุเรียนบ้านนะครับ นี่ต้นใหญ่เลย เริ่มเลยนะครับ ก็เป็นทุเรียนพื้นเมือง แล้วก็ต้นเท่าแขนนะครับ โตกว่าแขนแล้วครับ ดูนะครับนี่ เกือบจะเท่าขาแล้วนะครับ ก็มาทำการเสียบข้างไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปมันก่อนนะครับ แย่งกับฝนนะครับ เนื่องจากว่าฝนก็มาก็รีบทำนะครับ ก็ใช้ยอดหนามดำนะครับ จะบอกเทคนิคนะครับ คลิปนี้บอกเทคนิคนะครับ เอาตำแหน่งก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบนะครับ เสียบข้างเราต้องดูนะครับ นี่ต้นใหญ่เลยนะครับ ต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ ตำแหน่งที่เราเลือกนะครับ ก็ดูก็ประมาณเลยสะเอวมาหน่อยนะครับ ที่จริงให้ต่ำกว่านี้ก็ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้ทุเรียนที่เราเสียบนี้มันเป็นพันธุ์หนามดำนะครับหนามดำเราไม่ต้องไว้ข้างบนนี้ให้สูงเกินนะครับ ไว้ประมาณสัก 60 เซน70 เซนก็ได้แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าทุเรียนพื้นเมืองต้นนี้นะครับ กิ่งล่างไม่มีนะครับ มันขึ้นมาเลยสะเอวเกือบถึงหน้าอกไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะบอกนะครับ ข้อที่หนึ่งการเลือกตำแหน่งนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เลือกฝั่งทิศเหนือกับทิศใต้นะครับ ที่จะเสียบที่บอกว่าทิศเหนือกับทิศใต้เนื่องจากว่าต้นนี้เป็นต้นใหญ่ ผมได้ทำแผลทั้งหมด2แผลนะครับ แผลทางทิศเหนือแล้วก็ทางทิศใต้2แผลแล้วก็ใส่ยอดไปนะครับ แผลละ2ยอดนะครับ เสียบไปเมื่อวันที่16นะครับ วันนี้วันที่20นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เราเลือกเสียบนะครับ เราอย่าไปเอากิ่งอะไรออกก่อนนะครับ ไม่ต้องเอากิ่งอะไรออกเลยนะครับ ไม่ต้องเอากิ่งอะไรออก เนื่องจากว่าช่วยในการบังแดดนะครับ ไม่ให้มาเผานะครับ นี่คือเทคนิคข้อที่1ก็คือการเลือกตำแหน่ง2ก็คืออย่าเอากิ่งออกนะครับ กิ่งแขนงพวกนี้อย่าเอาออกนะครับ เพื่อที่ช่วยบังใบ3ก็คือนะครับทำแผลท่านก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ การทำแผลนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ กับทุกๆคลิปแต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ อยากจะให้ท่านทำร่องน้ำนะครับ นี่ร่องน้ำนะครับ เปิดร่องน้ำนะครับ นี่มันมีน้ำอยู่เห็นยังคือเวลาเราผ่าลงนี้ปื๊ดปื๊ดนะครับ เปลือกตรงนี้นะครับ เราให้เราทำเป็นร่องหน่อย นะครับ ปาดใช้คัตเตอร์ปาดออกมาปลายแหลมเป็นร่องทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้นะครับ เพราะว่าเวลาน้ำละอองน้ำที่อยู่ข้างในถุงนี้นะครับ มันเยอะใช่ไหมครับ มันเยอะเพราะว่าต้นเขาใหญ่นะครับเขาดูด น้ำได้เยอะต่อวันนะครับ เพราะนั้น มันต้องมีทางไหลออกได้นะครับ ก็คือเราเปิดร่องน้ำนี้ไว้นะครับ เขาจะไหลออกได้นะครับ นี่คือข้อที่3ท่านต้องเปิดร่องน้ำนะครับ ก็คือปาดเปลือกแค่นั้นเองนะครับ ใช้คัตเตอร์แขวะเข้าไปเหมือนเราแกะสลัก นะครับ เหมือนเราแกะสลัก นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำในลำต้นนี้ออกมานะครับ แล้วก็เทคนิคการพันนะครับ เราก็พันนะครับ ให้เหลือเว้นไว้นะครับ นี่ช่องที่น้ำไหล พันไปตำแหน่งที่เรา เสียบ ลงมาจากตำแหน่งที่เราเสียบหน่อยเดียว แล้วก็นี้เราก็กดให้แน่นนะครับกดให้แน่น นะครับกดให้แน่นท่านอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่ามัน หลายวันเกินนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ มัน4 วันแล้วนะครับ ก็ยอดยังสวยนะครับ ก็มาบอกเทคนิคนะครับ แล้วท่านไม่ต้องรีบแกะนะครับ สัก 17-18 วันนะครับ ถ้าหากว่ายอดใบที่เรา ใส่ไว้นี้นะครับ มันเขียวอยู่ก็โอเคเลยนะครับ สำหรับใครที่จะขอ เทคนิคนะครับ การเลือกยอดก็สามารถขอคลิปเพิ่มเติมมาได้นะครับ ไม่นั้นมันจะยาว ฝั่งนี้ดูนะครับ นี่ฝั่งนี้ นี่นะครับนี่ฝั่งนี้ก็2ยอดเหมือนกันนะครับ ทิศเหนือกับทิศใต้นะครับ แล้วก็ทำร่องน้ำ นะครับ นี่ทำร่องน้ำอย่างที่ผมบอกนะครับนี่ ทำร่องน้ำ ผมก็จะทำเหมือนกันหมดนะครับ ทั้งฝั่ง ทิศเหนือทิศใต้นี่ที่เป็นทิศใต้นะครับนี่เห็นยังร่องน้ำนะครับ เพื่อเปิดทางให้น้ำออกได้นะครับ นี่นะครับ เปิดทางให้น้ำไหลออกมาได้ แล้วก็พันนะครับ นี่ช่วงนี้ท่านจะเห็นนะครับนี่ช่วงเปลือกที่เราเสียบนะครับนี่แค่นี้เองช่วงนี้นะครับเรากดให้แน่นหน่อย นะครับ ตอนที่เราพันพอข้างบนเราก็แค่พันอย่าให้ มีช่องว่างได้นะครับ ให้เป็นรอยต่อไว้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งคลิปนะครับ เรามาติดตามกันก็แล้วกันนะครับ ก็ อย่างน้อยๆนะครับ ท่านไม่ต้องรีบนะครับ สัก25วันนะครับ หรือ27วันท่านค่อยมาเปิดนะครับ เวลาเปิดเราก็เปิดเฉพาะช่วงบนนี้นะครับ ข้างล่างนี้เราอย่าเพิ่งเปิดหมดนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาบอกเทคนิคนะครับ ความลับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการ เสียบ ข้างทุเรียนนะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เราใส่ไปเลยนะครับ แผลละ2ยอดแผลละ2ยอดครับเพราะว่า กันนะครับกันเผื่อว่า ตาใบมันจะมีปัญหา ตายอดนะครับ จะมีปัญหา แล้วก็ที่สำคัญก็นี่นะครับ เว้นเอาใบใส่ไว้ด้วยนะครับ มันจะดูแล้วมันมีความสดอยู่นะครับ ถ้ามีใบ ใบมันช่วยนะครับ ช่วยในการสร้างอาหารได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ช่วยในการสร้างอาหารได้ด้วยนะครับ ช่วยในการ ประสานแผลตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถ้าต้นใหญ่ๆแล้วก็ไว้ใบได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าต้นเล็กๆไม่ต้องนะครับ เอาเฉพาะข้อมันก็พอนะครับ บางครั้งเราเอาเฉพาะต้นที่ขนาดเท่าหัวแม่มือใช่ไหมครับ เนี่ยเท่าหัวแม่มือแล้ว หรือว่าเท่ากิ่งนี้เราก็เสียบข้างได้แล้ว นะครับ แต่บังเอิญว่าต้นนี้มันใหญ่นะครับ ผมก็เลย กันพลาดนะครับ ใช้ สองยอด ต่อแผลนะครับ โอเคครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝาก ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ใครที่ มีข้อสงสัยนะครับ อยากจะถาม อยากจะปรึกษานะครับ เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักทายมาตาม ID Line นะครับ ผมจะตอบทางไลน์นะครับ ส่วนใหญ่ ของข้อความไม่ค่อยว่างนะครับ แต่บางโอกาสก็พอมีเวลาอยู่บ้างนะครับ ก็นำมาฝาก FC นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ถามก็ทักมาทาง ID Line นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ